คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมก็กลับมาพบกับช่องแตกย้าบนะครับผมกับเกมใหม่ค่าย PG ท่านผู้ชม เกมนี้เพิ่งมาเกม Mask Carnival นะครับผมไปเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ก่อนเริ่มเล่นเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม มา นี่เกมใหม่ก็ไปทดลองเล่นมานิดๆหน่อยๆแล้วล่ะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มอยู่ที่ bet 8 บาทมาเดี๋ยวไปดู ตัวจ่ายนั่นก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายแพงนะฮะผมตัวหน้ากากตัวสีแดงโอเคตัวนี้เป็น scatter นี่เป็นทั้งตัวจ่ายแพงทั้งวายด้วยเนาะ โอเคแล้วก็ในเกมมันก็คือมันจะมีตัวคูณให้นะท่านผู้ชม ก็คือถ้ามันเข้าสู่ตารางการจ่ายปุ๊บมันจะคูณแล้วก็ขยายแถวไปทางซ้าย ส่วน scatter ใช้3ตัว แล้วก็ข้างใน scatter ตัว free game ก็คือมันจะคูณค้างให้นะท่านผู้ชม ไปเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะเริ่มที่8 บาทไปที่50รอบกันเลยครับ ไปนะครับ50รอบไป ดูซิว่าจะจ่ายไหม ดูซิว่าจะจ่ายดีหรือเปล่านะครับผม เราจะหากำไรจากเกมนี้ได้หรือเปล่าเกมใหม่ มาดูกัน เอาวะคูณ4มาแล้ว เอาข้าม คูณ5มา ไม่พ้น ไม่ต่อเว้ยน่าจะคูณโอ้เข้าแล้วว่ะท่านผู้ชมอย่างไวเดี๋ยว ข้างนอกยังไหลก่อนขอไหลก่อนข้างนอกบอกขอไหลก่อนอย่าเพิ่งเข้าฟรีสปินไหลก่อนเพื่อนไหลก่อนนะขอไหลก่อนโอ้โหบันเทิง มาเข้าหมุนฟรี10รอบไป ไปดูความบันเทิงข้างในกันนะท่านผู้ชมไป เอาเรื่องคูณ6แล้ว เอาเรื่องครับผม ต่อมี ไม่มี A ไม่มี A ต่อ โอเคได้บวกได้รอบเพิ่มด้วย มา อุ้ยเอาไม่มีตัวจ่ายเอา L มาแล้ว L มาแล้ว L มาแล้ว L ต่อ K K ได้ K กับ L ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง มา L K มาโอ้โหทั้งสองยังมาอยู่คูณ14ไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหไม่มีตัวจ่ายไม่มี K กับ L ต่อว่ะ น่าเสียดาย หน้ากากกับ Q อ่ะท่านผู้ชมสองตัวนี้ต้องลงตัวใดตัวหนึ่งไม่มี โอ้โห หน้ากากเขียวโอ้หน้ากากเขียวยาก แต่ Q มาช่วยแล้ว Q มาช่วยแล้วยังไงโอ้โหมีหน้ากากแดงเอ้ยหน้ากากตัวรองแพงเลยนี่หว่า เอาเรื่องกับท่านผู้ชมคูณ24เข้าไปแล้ว คูณ24ไปแล้วโอ้โหรางวัลก็โตระดับเมกา280 บาท เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้มันเป็นของผมแล้ว โอ้โหอย่างหนักหนักหน่วงท่านผู้ชมหนักหน่วง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือดีนะคือดีนะคือลือเลยนะ โอ้โห super mega เว้ย 1,200อีก2หมุนเท่านั้น เรียบร้อยครับผม เอากำไรมา1,000ท่านผู้ชมเป็นไง เดี๋ยวผมปัดรอบนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเรียบร้อยดีฮะ เบ็ด8 บาทพารวยครับผมจังหวะนี้ ได้กำไรมาเท่าหนึ่ง ผมไหลต่อขอจบรอบนี้ก็พอแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวหมดอีก20รอบนี่คือพอเลย คือผมจะให้มันจบรอบแค่นั้นเอง แต่โอ้โหบันเทิงจริงเข้าไปข้างใน ตอนเทสไม่เป็นอย่างนี้ พอเล่นให้ท่านผู้ชมดูโอ้โหบันเทิงจริง สงสัยอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น ก็จริงๆรูปแบบเกมก็เป็นรูปแบบเกมแบบ ของ PG เขาอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ก็แบบไม่ได้ต่างจากเกมอื่นเท่าไหร่ เท่าว่ามีต่อ โอเคโอ้ไหลดี ยังไงผมก็กำไรแล้วท่านผู้ชม ไม่ใช่ปัญหา โอเคไป สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่านะได้กำไรมา 1,500 ไปท่านผู้ชมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมของผมสวัสดีครับ
Make it clap.